โคบี้ ไบรอัน ตำนานแห่งความมุ่งมั่น กับ Mamba Mentality สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงตำนานนักบาสเกตบอล ผู้ที่ไม่เพียงแต่สร้างความสำเร็จในสนาม แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก นั่นคือโคบี้ ไบรอัน โคบี้ บีน ไบรอัน เกิดเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 1978 ที่ฟิลาเดลเฟีย ในครอบครัวนักบาสเกตบอล พ่อของเขาโจเจลลี่บีน ไบรอัน เป็นอดีตนักบาสเกตบอล NBA และเล่นบาสเกตบอลอาชีพในอิตาลี ทำให้โคบี้ใช้ชีวิตวัยเด็กในอิตาลี และพูดภาษาอิตาลีได้อย่างคล่องแคล่ว ตั้งแต่เด็กโคบี้หลงใหลในบาสเกตบอล เขาฝึกซ้อมอย่างหนักตั้งแต่อายุ 3 ขวบ โดยมีพ่อเป็นครูฝึกคนแรก เมื่อครอบครัวย้ายกลับสหรัฐ โคบี้สร้างชื่อในฐานะนักบาสระดับมัธยมปลาย ที่โรงเรียนโรเวอร์มีเรียน ในเพนซิลเวเนีย เขาพาทีมคว้าแชมป์รัฐ และทำสถิติคะแนนสูงสุดในประวัติศาสตร์โรงเรียน ความมุ่งมั่นของโคบี้ปรากฏชัดตั้งแต่วัยเยาว์ เขามักจะมาถึงโรงยิมตั้งแต่ตี 5เพื่อซ้อม ก่อนที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นจะมาถึง นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ต่อมาเรียกว่า Mamba Mentality หรือจิตวิญญาณงูเห่า ที่หมายถึงการทุ่มเทอย่างไม่มีข้อแม้ เพื่อความเป็นเลิศ ในปี 1996 โคบี้ตัดสินใจสมัครเข้า NBA โดยตรงจากมัธยมปลาย ซึ่งเป็นเรื่องที่แทบไม่เคยมีใครทำมาก่อน เขาถูกเลือกเป็นอันดับที่ 13 โดยทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ต ก่อนจะถูกเทรดไปยังลอสแอนเจลิสเลเกอร์ ทีมที่เขาจะอยู่ตลอด 20 ปี ในอาชีพนักบาสมืออาชีพ การเริ่มต้นในทีมเลเกอร์ไม่ได้ราบรื่นในฤดูกาลแรกๆ โคบี้ต้องนั่งสำรอง แต่เขาไม่เคยย่อท้อ แทนที่จะบ่น เขากลับใช้เวลาหลังเกมฝึกซ้อมในสนามมืดๆ บางครั้งนาน 3-4 ชั่วโมง ความทุ่มเทนี้ทำให้เขาพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จนได้รับฉายา Black Mamba จากความว่องไว และความอันตรายในการทำคะแนน Mamba Mentality ไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานหนัก แต่เป็นเรื่องของการทำงานอย่างชาญฉลาด โคบี้มีตารางการฝึกซ้อมที่เข้มงวด เขาศึกษาเทปการเล่นของคู่ต่อสู้อย่างละเอียด และพัฒนาทักษะใหม่ๆทุกปี เขามักจะตื่นตี 4เพื่อออกกำลังกาย ก่อนที่จะไปซ้อมบาสในตอนเช้า และกลับมาซ้อมอีกครั้งในตอนเย็น ตลอด 20 ปีในการเล่น NBA โคบี้คว้าแชมป์ NBA 5 สมัย MVP รอบชิงชนะเลิศ 2 สมัย MVP ฤดูกาลปกติ 1 สมัย ออลสตาร์ 18 สมัย และเหรียญทองโอลิมปิก 2 เหรียญ แต่สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่า คือวิธีที่เขารับมือกับความท้าทายและอุปสรรค หนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด คือการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย ในปี 2013 ซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บที่มักจะทำให้นักกีฬาต้องเลิกเล่น แต่โคบี้กลับมาลงเล่นได้อีกครั้ง ด้วยการทุ่มเทกับการฟื้นฟูร่างกายอย่างหนัก หลังเกษียณในปี 2016 โคบี้ไม่ได้หยุดสร้างผลงาน เขาหันมาทำธุรกิจ เขียนหนังสือ และสร้างภาพยนตร์แอนิเมชัน Dear Basketball ซึ่งคว้ารางวัลออสการ์ เขายังทุ่มเทให้กับการสอนบาสเกตบอลให้เยาวชน โดยเฉพาะลูกสาวจีอันนา ที่มีความฝันจะเล่นบาสเกตบอลในระดับมืออาชีพ การจากไปอย่างกระทันหันของโคบี้และจีอันนาในอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2020 โคบี้เคยกล่าวว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ และถ้าคุณกลัวที่จะล้มเหลว นั่นหมายความว่าคุณจำกัดศักยภาพของตัวเอง คำพูดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ผลลัพธ์ แต่วัดที่ความพยายามและการไม่ยอมแพ้ Mamba Mentality ไม่ใช่แค่เรื่องของบาสเกตบอล แต่เป็นปรัชญาที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการไล่ตามความฝัน มันสอนให้เรารู้ว่า ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ มีแต่การทำงานหนัก และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง